โอเคนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นั่นเองนะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะก็ไม่ได้มีตีบวกหรือว่าเปิดแพ็คอะไรนะครับ ก็จะมาอธิบายแล้วก็ทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า New Patch Update ที่เขาเพิ่งอัปเดต เสร็จสิ้นภายในวันนี้ครับประจำวันที่1ธันวาเนี่ย เขามีอะไรกันบ้าง ก่อนอันดับแรกเลยเขาก็เพิ่มนักเตะตำนานนะฮะชุดที่3หรือว่า World Legend นั่นเองก็จะมีพวกปีเตอร์ชไมเคิลบ๊อบบี้มัวอะไรพวกนี้นะฮะ ก็นั่นแหละตำนานอ่ะชุดที่3เข้ามาใหม่ทั้งหมด14คนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มระบบแมวมอง และอัปเดตระบบแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าเทรด 3.0 นั่นเอง โอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นเพิ่มไอเทมอัปเกรดนักเตะนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีอะไรไอเทมที่แบบว่าสามารถอัปเกรดนักเตะให้ติด 100% เนี่ยบวก2ถึงบวก3ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีบวก3ถึงบวก4มาแล้วสงสัยแม่งต้องมีขายแน่ๆเตรียมรอซื้อกันได้เลยนะ สำหรับเทป2โอเคแล้วต่อไปมันก็อัปเดตนักเตะตำนานนะฮะชุดที่3อันนี้เขาบอกแล้วเข้าสู่โหมดทีมพิเศษนั่นเองทีมพิเศษที่มันจะเป็นโบนัส นั่นเองเวลาเรามี full team อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เปิดโหมด cup mode นะครับเพื่อชิงเงินและของรางวัลภายในเกมก็โหมด cup ก็จะมีนะครับซึ่งเขาเปิดโหมดใหม่ขึ้นมา ขยายเวลาไอเทมลดภาษี ปีปัจจุบันและ EC ให้เพิ่มเป็นหมดเขตวันที่4มกรานะฮะ โอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดภายในเกมคอมพิวเตอร์ประจำเดือนธันวาคมแล้วก็อัปเดตกิจกรรม ในมือถือประจำเดือนธันวาคมเช่นกัน โอเคเดี๋ยวต่อไปอันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปดู โหมด cup mode กันเลยดีกว่าโอเคนี่เขาก็บอกว่า นะมันเป็นแบบอะไรอะเปิดโหมด cup mode นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้เราก็คงหลายคนคงไม่ได้เล่นนะ แต่หลักๆน่าจะเป็นในเรื่องของพวกแมวมองมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับระบบแลกเปลี่ยนเทรด 3.0 นั่นเองที่หลายๆคนแน่นอนจับตารอ ก็มันก็จะมีแบบว่าแมวมองมือใหม่เนาะที่แบบว่า สามารถใช้ได้ตลอดเวลาเราจะใช้กี่ครั้งก็ได้ต่อวันนั่นเองนั่นก็คือแน่นอนได้นักเตะมาโหมดนี้มันก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแมวมองมืออาชีพอันที่2นะครับที่เป็นผู้หญิง แมวมองที่สามารถใช้ได้1ครั้งต่อวันเท่านั้นอันนี้น่าจะดีหน่อยก็เงื่อนไขนะฮะเขาก็เราต้องทำตามนี้ก็คือต้องใช้นักเตะ4คนตามปีที่ระบุ แล้วก็เอาเมาส์ชี้เลย ตามปีที่ระบุด้านล่างในที่นี้อันนี้คือ 16 EC ใช่ป่ะครับก็คือแปลว่า ในการแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยต้องมีนักเตะ4คนที่เป็นปี EC นั่นเองนะครับโอเคก็นะก็ที่บอกว่าเราต้องมี4คนที่เป็น EC ปี 16 EC นั่นเองเราถึงจะทำการ อัปเกรดแลกเปลี่ยนในโหมดนี้ได้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงแม่งเงื่อนไขเยอะแยะชิบหาย ก็ต้องใช้นักเตะบวก3นะครับ2คนด้วยกัน อันนี้ปีอะไรก็ น่าจะได้หมดมั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ที่มันบังคับว่าต้องเป็น 16 EC เนี่ยต้องใช้4คน แล้วก็ที่ใช้นักเตะบวก3น่าจะปีอะไรก็ได้จำนวน2คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองมาดูเลยดีกว่านะ เดี๋ยวดูโหมดเนี่ยเลย โหมดมืออาชีพเนี่ยแหละ โอเค ก็อันดับแรกเราก็ดูก่อนเนาะ4คนที่เป็นปี 16 EC ปั๊บ เราก็เลื่อนหาก่อนเลย ผมซื้อเตรียมไว้แล้วล่ะ นี่ 1 2 3 แล้วก็ เอ้า คนที่4หายวะ โอเค 4 ก็นี่นะ 4 คน นี่เขาจะมีติ๊กถูกมาให้ ถ้าเราปุ๊บ นี่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้เห็นไหม แต่พอปุ๊บ เรามีครบ มันจะติ๊กถูกเลย อันนี้ผมเอานักเตะ EC ที่มันมีบวก3จำนวน2คนด้วย มันเลยแบบว่า ได้ทั้ง2เงื่อนไขเลย นี่นักเตะ EC 13บวก3 2คน นี่อันล่างด้วย โอเค แล้วก็ หลักๆเลยผมคิดว่า เราต้องลงทุนนิดนึงสำหรับโหมดเนี้ยต้องลงทุนแบบว่านักเตะแพงๆหน่อย แล้วรู้สึกว่าเขาจำกัดมาว่าห้ามเกิน 600M นะครับสำหรับโหมดแลกเปลี่ยนที่เพิ่งเข้ามา คิดว่าต่อไปมันน่าจะแบบว่าจำกัดอีกว่าห้ามเกิน 1000M ห้ามเกินหรือว่าไม่จำกัดอะไรเหมือนในเซิร์ฟเกาหลีนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยตอนนี้เราได้เงื่อนไขแล้วเราก็ใส่นักเตะเข้าไป เดี๋ยวผมเอาสักนี้แล้วกัน อันนี้อีกเลย โอเค ใส่แม่งย้ำๆเฮ้ยเดี๋ยว มันจะมีเฟอร์ดินานด์ไม่เอา โอเค จัดไปเลย ครบยังวะ นี่นะครับ ก็นะ เดี๋ยวเราลองดูกัน ครั้งแรกเลยต้องบอกเลย เพราะว่าแม่งเพิ่งเปิดวันนี้ แล้วก็ใช้ได้1ครั้งต่อวันเท่านั้น ก็ลงทุนไป 80M เลยนะ เอาเรื่องเลย ข้อเสนอก็จะได้อยู่ประมาณ 3 คนนะครับ 3 คน ซึ่งแน่นอนว่าถ้า เราใช้พวก VIP อะไรพวกนี้อาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้เรายังไม่รู้ผมยังไม่มี VIP นะสำหรับใครมีก็ลอง VIP เลยก็ได้ แน่นอนมันจะมีทั้งแมวมองร้านอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบว่าไปอินเทอร์เน็ตแล้วมันจะมีพวก GCA อะไรนั่นน่ะคาเฟ่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็VIP เช่นกัน แล้วก็อันนี้เป็นแมวมองกิจกรรม ซึ่งต้องรอในช่วง อัปเดตอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาดูหมวดนี้กันเลย หมวดแมวมองมืออาชีพแรกเลย รออะไรอ่ะ จัดไป ไม่ต้องรอพวก โอ้โห ไม่มีแสงม่วงเลยวะมีแมนยู มีเชลซี ที่แบบไม่ถึง 10M ด้วย เมื่อกี้เราลงทุนไปเท่าไหร่ 80M โอ้โห 7K ต้องบอกว่าแน่นอน กิจกรรม เทรด 3.0 ที่เพิ่งเข้ามา แน่นอนว่าเตรียมล้างผลาญนักเตะได้เลยสำหรับคนที่หัวร้อนนะฮะ ครั้งแรกนี้ผมก็เริ่มรู้สึกหัวร้อนแล้วดูเชลซี โอ้โห ได้บวก1 7K โหดสัตว์ อินเตอร์โอ้โหบวก5ว่ะ เฮ้ยซามูเอลแพงป่ะขอสักเมื่อกี้ลงทุนไป 80M ขอสัก 70M คืนมาก็ได้มาแมนยู โอ้โหเอาเรื่องได้อยู่ เฮ้ย 72M โอ้โหแต่อันนี้แม่งบวก6ว่ะ เอา 72M ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็นับว่ายังเขาเรียกว่าอะไร ไม่เสียหายมาก เรียกว่า ไม่เข้าเนื้อมากนะฮะได้มา 72M ขาดทุนไปแค่ 8M เท่านั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ อารมณ์แบบ แล้วแต่ดวงด้วยแล้วครับแล้วแต่ดวงก็แน่นอนใครอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดูได้ครับแต่สำหรับโหมดมือใหม่นี่ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ดีขนาดไหนนั่นเองเพราะว่ามันคือมือใหม่อ่ะอย่างว่าแมวมองมือใหม่ใช่ไหมมันก็ต้องหานักเตะที่ไม่ค่อยพิเศษผมเราไม่อยากลองกับโหมดนี้สักเท่าไหร่นะฮะเอาไว้ลองกับพวกโหมดมืออาชีพหรือว่าร้านอินเทอร์เน็ตหรือว่า VIP แล้วก็อันที่มันเป็นกิจกรรมจะดีกว่านั่นเองนะครับ โอเคต่อไปก็จะแน่นอนที่มีคนสนใจเนาะ World Legend นั่นเองปีใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะฮะนี่ก็จะเป็นโหเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แน่นอนใครไม่รู้นะฮะ แพงเอาเรื่องอยู่ยังไม่มีขาย แล้วมีใครมีอีกมีเยอะเลยอะ พวก ปีเตอร์ชไมเคิลก็มีนะผมก็สนใจเป็นแน่นอนอดีตโกแมนยู มีเยอะมากๆครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับหลักๆเลยที่มีคนสนใจก็จะมีพวกตำนานแล้วก็เทรด 3.0 ที่ผมเพิ่งเทรดไปเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ ระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือหลักๆเลยก็จะมีพวกเทรด 3.0 ที่เป็นระบบแลกเปลี่ยนนักเตะแบบใหม่นั่นเองก็แน่นอน ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้หลักร้อย M ขึ้นเหมือนกันนะ โอเคเมื่อกี้ที่ผมลองไปเนาะก็ขาดทุนไป 8M แล้วก็แน่นอนโหมดเนี่ย มันเสี่ยงเล็กน้อยไม่เล็กน้อยเลยเสี่ยงแม่งเยอะเลยแหละแต่ถ้าได้มาก็คุ้มนะถ้าได้แบบ เยอะๆมาเนาะมันก็คุ้มเป็นธรรมดาก็สำหรับคนเสี่ยงดวงก็ แนะนำครับแนะนำแต่ก็อย่าโลภมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะหมดทีม โอเคแล้วก็หลักๆก็จะมีตำนานชุดที่3ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ14 คนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งสำหรับมีโหมดแลกเปลี่ยนใหม่เข้ามาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณครับ